อย่างนี้เป็นต้นทีนี้เวลาเรียนเรื่อง จักขุวัตถุดังที่ได้กล่าวไว้แล้ว ต้องรู้จักดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรสโอชาชีวิตรูปและ จักขุประสาทะทั้งหมดด้วยนะแสดงว่าต้องรู้จักทั้งมหาภูตรูปและอุปาทายรูป โอเคนะไอ้ตรงนี้เวลากำหนดเนี่ยเวลาปัญญาญาณที่เข้าไปรู้ความจริงของชีวิตไม่ใช่รู้แค่จักขุประสาท ไม่ใช่รู้แค่นั้นต้องไปรู้ตัวปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุสีกลิ่นรสโอชะชีวิตรูปด้วย แล้วก็ตัวจักขุประสาทะนั่นแหละเป็นตัว ไอ้ตัวเป็นที่อาศัยให้กับจักขุวิญญาณจริงๆคือตัว อะไร จักขุวัตถุใช่ไหมเป็นที่อาศัยให้กับ จักขุวิญญาณฉะนั้นแสดงเห็นชัดว่าจักขุวิญญาณเนี่ยไปอาศัยเกิดใน จักขุวัตถุหรือตัวจักขุประสาทไอ้จักขุประสาทตรงนั้นเป็นความใสของ มหาพุทธรูปนั่นเอง เป็นมหาพุทธรูปนั่นเองมหาพุทธรูปตั้งอยู่ตรงกลางตาดำมีเยื่อ7ชั้นซับอยู่มหาพุทธรูปตรงนั้นเรียกว่าจักขุประสาท ความใสตรงนั้นเรียกจักขุประสาทฉะนั้นเวลา ถามว่ามีกราบเดียวหรือมีหลายกราบ กลุ่มเดียวหรือหลายกลุ่ม มัดเดียวหรือหลายมัดเรียกแปลว่ามัดก็ได้นะกลุ่มตัวนี้เป็นมัดเป็นกลุ่มเป็นกราบเรียกตัวไหนชัดกว่ากัน กราบใช่ไหมกราบก็ได้ไม่ใช่กราบกรอรอเรือสระอามบอยใบไม้อันนั้นแปลว่ากราบกราบลง กราบตัวนี้แปลว่ากอไก่ ลอลิงนะ กราป่านี่นะ เนี่ยกราบตัวนี้แปลว่ากลุ่มแปลว่ามัดแปลว่าหมวดนะตัวเนี้ย มันมีอยู่10รูปไงรวมกันอยู่ไง10รูปรวมกันอยู่ทีนี้ใน10รูปที่รวมกันอยู่นี่ตัวให้สังเกตดูนะว่า สีนั้นเป็นสีของอะไร สีของมหาพุทธรูปเรียกว่าวันนะ กลิ่นของมหาพุทธรูปเรียกว่า คันธะ รสของมหาพุทธรูปเรียกว่า รสะ แล้วก็วิตามินของมหาพุทธรูปนั้นน่ะเขาเรียกว่าโอชะ ไอตัวหล่อเลี้ยง ที่ทำให้ตัว มหาพุทธรูปนั้นน่ะเป็นไปได้นะเขาเรียกว่าชีวิต ไอความใสของมหาพุทธรูปเรียกว่า จักขุประสาทต้องว่างี้ดิ จักขุประสาทใช่ไหมนี่กำลังพูดเรื่องจักขุประสาทอยู่ สรุปแล้วว่าไอ้ตัวมหาพุทธรูปมีสี่ไงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ฉะนั้น ดินน้ำไฟลมเนี่ยมันจะอยู่แค่มันมีแค่สีไม่ได้ไงมันต้องมีสีด้วย มันต้องมีกลิ่นด้วย มันต้องมีรสด้วย มันต้องมีตัวโอชาด้วยเงี้ย ตัวของเขาเนี่ยเป็นโอชาอยู่ด้วยเนี่ย และมัน ถ้ามีตัว ชีวิตหล่อเลี้ยงรักษาอยู่เขาเรียกชีวิตรูป หล่อเลี้ยงรักษาอะไร หล่อเลี้ยงรักษาตัว กรรมชรูปเนี่ยกรรมชกกลาบนี่แหละ แล้วก็มีตัว ความใสของมหาพุทธรูป เข้าใจคำว่าอุปาทายรูปเป็นยังแต่เนี้ย แปลว่าอะไร รูปอาศัย ไอ้กล่องแว่นเนี่ยกล่องแว่นเนี่ย อุปเนี่ยมีแค่นี้แหละอุปกรณ์ อันนี้ใช่มหาพุทธรูปไหม มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมใช่ไหม มีสีไหม สีของใคร เดี๋ยวก็สีกล่องแว่นเราก็พูดแค่นี้แหละแต่จริงๆตอนนี้กำลังพูดปรมัตถภาษาอยู่ สีของ มหาพุทธรูปมีกลิ่นไหม กลิ่นของอะไร ก็กลิ่นของมหาพุทธรูปไง มีรสไหม รสของมหาพุทธรูปมีโอชะไหมมีสารอาหารในนี้ไหม ตกลงแล้วมีกี่รูป ในกล่องแว่นมีกี่รูป8รูปมีชีวิตรูปไหม ทำไมไม่มี ไม่มีชีวิตเพราะไม่ใช่กรรมชรูป <laughs> ใช่ไหม ไม่มีชีวิตมีจักขุประสาทอยู่ในนี้ไหม ไม่มีมีแค่8รูปแค่นี้แหละ ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่ามีมหาพุทธรูปอยู่4รูปและมีรูปอาศัยอยู่4รูปใช่ไหม ถ้าเคาะอย่างเงี้ย มีเพิ่มมาอีกกี่รูป คือ สัทธะเป็นโสตะได้ไงนี่สัทธะมีเสียงอีกหนึ่งก็กลายเป็น9รูปไงเข้าใจยัง ไม่ต้องเคาะหัวอะไรได้ตอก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 มันมีอยู่ 9รูป เข้าใจยัง โอเคอย่างแต่เนี้ย มหาพุทธรูป กับอุปาทายรูปแต่ในจักขุประสาทเพิ่มชีวิตรูปกับ จักขุประสาทขึ้นมา พอเริ่มมองเห็นหรือยังฉะนั้นตัวจักขุวิญญาณอาศัยตัว มหาพุทธรูปนั่นแหละความใสนั่นแหละแต่ความใสที่กลางตาดำเลยเรียกจักขุประสาทตัวนี้ก็เลยไปที่อาศัยให้กับจักขุวิญญาณไป พอเข้าใจเรื่องจักขุประสาทปุ๊บโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทโอเคไหม โอเคแต่ไม่ไปคิดต่อ ไปคิดต่อด้วยนะไปคิดต่อด้วยนะจะได้เกิดความเข้าใจอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็หทัยวัตถุหทัยวัตถุมีอะไรบ้างอ่ะ1ดิน2น้ำ3ไฟ4ลมใช่ไหมมหาพุทธรูปแล้วมีสีไหม สีของมหาพุทธรูปเรียกว่า วรรณรูป กลิ่นของมหาพุทธรูปเรียกว่า คันธะ คันธารูปะ แล้วก็รสของมหาพุทธรูปเรียกว่าละสะ แล้วก็โอชานี่เป็นตัวโดยตรงเป็นวิตามินครับ และมีชีวิตตรูปไหม มีชีวิตตรูปอีกหนึ่ง ชีวิตตรูปนั้นรักษาอะไร รักษากรรมชรูปที่อยู่ในหัวใจเนี่ยตัวนี้แหละ แล้วก็มีตัว หทัยวัตถุอีกหนึ่งรูปไอ้ตัวหทัยวัตถุเนี่ยไม่เป็นความใส ไม่ใช่ความใสของมหาภูตรูปแต่เป็นตัววัตถุเป็นที่อาศัยของมโนธาตุและ มโนญาณธาตุนี่นะ สรุปแล้วก็เวลาเราเรียนรู้เรื่องจักขุวัตถุโสตวัตถุฆานวัตถุชิวหาวัตถุกายวัตถุและ หทัยวัตถุ6รูปนี่นะทีนี้หมดได้ยังตัวกรรมชรูป กรรมชรูปทั้งหมดมีเท่าไหร่ มี9ใช่ไหม มีอะไรบ้าง เอากรรมชรูปมีทั้งหมดเท่าไหร่
จักขุทัสสกลา
จักขุโสตฆานะชิวหากายะ
วัตถุทัสสกลา
วัตถุ ได้6แล้วใช่ไหม
ชีวิตานวกลา
เหลืออีกอะไรชีวิตตานวกกราบ
อิตถีภาวะ
แล้วก็ภาวะทัศกกราบภาวะก็มีทั้งอิทธิภาวะปุริสภาวะใช่ไหม ฉะนั้นโดยสรุปแล้วในกลางตาดำเนี่ยในตาของเราเนี่ย นอกจากมีจักขุทัศกกราบแล้ว มีกายทัศกราบด้วยไหม มีหรือไม่มี มีกายประสาทด้วยไหมอยู่ใกล้ๆกลางใกล้ตามีอยู่ใช่ไหม มีชีวิตตานวกกราบไหม กลุ่มกราบของชีวิตรูป แล้วมีตัววัตถุทัศกราบไหมอยู่กลางตาดำ มีไหม หัวใจใครมาอยู่กับตาอยู่ใกล้ตาเดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเฮ้อะ <laughs> มีเลย หรือยอมโป เอาหัวใจไปอยู่กับตาเลย หัวใจอยู่ตรงไหน ใน ว่าไง ยอมกิ่ง หัวใจของยอมกิ่งอยู่ตรงไหน อยู่ที่กลางตาดำไหมอยู่ใกล้ๆตาดำไหม อยู่ตรงไหน หัวใจอ่ะหัวใจอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นหัวใจแล้ว ฉะนั้นตัวจักขุอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกลางตาดำมีเยื่อเจ็ดชั้นซับอยู่ข้างๆอ่ะ ข้างๆจักขุประสาทจักขุทัศกกราบนั่นมีกายทัศกกราบไหม มีหรือไม่มี มีอยู่ สังเกตได้ยังไง อ้าวลองเอานิ้วดีดตาตัวเองดูดิเจ็บไหม ไอ้ที่เจ็บนะไม่ใช่ถูกจักขุประสาทถูกอะไร กายทัศกกราบถูกกายประสาทใช่ไหม สรุปแล้วมีกายประสาทอยู่ด้วยกายทัศกราบด้วยได้สองกราบแล้วนะมีชีวิตไหม ชีวิตตานกกราบ ใช่อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ แล้วมีตัว ภาวะไหมภาวะทัศกราบความเป็นหญิงเป็นชายมีอยู่ไหม อ้าวมีแล้วนะตอนนี้มีแล้ว มี วัตถุทัศกกราบไหม
วัตถุ
มีไม่มี
วัตถุ ที่อาศัย วัตถุไปอยู่ที่หัวใจ
อะไรสอนยากจัง วัตหทัยวัตถุมันอยู่ที่หัวใจไม่ได้มาอยู่ที่ตรงนี้ฉะนั้นอย่าไปเอามาใส่กันไม่เอา เดี๋ยวท่านอาจารย์ครับผมไปกำหนดพิจารณาที่กลางตาดำพอดีแล้วผมเห็นหัดวัตถุ เด่นเข้ามาในใจเลยเอาอันนี้เพี้ยนแล้ว เพี้ยนไม่มีตรงนั้นเขาห้ามเพี้ยนตรงนี้นะ สรุปแล้วก็มีทั้ง จักขุทัศกกลาปกายทัศกกลาปชีวิตตนวกกลาปใช่ไหม แล้วก็ภาวะทัศกกลาปนี่เป็นกรรมชกลาปเนาะ นอกจากมีกรรมชรูปแล้วมีจิตตชรูปเกิดอยู่ในบริเวณตาไหม มีหรือไม่มีเอาเวลาโกรธเป็นยังไงตาเป็นยังไง
ตาแดง
โกรธแล้วตาเป็นยังไง
ตาร้อน
เวลาเกิดกำหนัดแล้วตาเป็นยังไงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนสีไหม
ตาเยิ้ม
โกรธตาก็อีกตาหนึ่งพอเกิดกำหนัดก็อีกตาหนึ่งเกิดหลงหลงอึมอึมเวลาง่วงอ่ะสับประงกตาเป็นยังไง ก็เป็นอีกตาหนึ่งแสดงว่าจิตตชรูปเนี่ยมันมาที่ตาด้วย ใช่ไหมล่ะมันเกิดที่ตาด้วยคนที่มีโมหะเยอะๆเนี่ยมองตาปุ๊บรู้ไหม
รู้เลย
เช่นตาใคร ท่านนายบอกตาผมเอง
ส่องกระจกก็รู้
คนที่มีโมหะเกิดมากๆมากๆเนี่ยมันมีจริงๆ โอ้ลำบากเลยถ้าไปรู้เรื่องพวกนี้มากๆก็มองปั๊บโอ้ตามีโมหะเยอะเหลือเกินตาคนที่มีโทสะ ที่ทิ้งโทสะทิ้งร่องรอยของโทสะไว้ จนกลายเป็นว่ามันล่องลึกแล้วเห็นตาปั๊บก็รู้เลยโอ้คนขี้โกรธตาเป็นแบบนี้เอง เป็นอย่างนั้นจริงๆคนที่ลังเลสงสัยคนที่มีโมหะมากและเวลาคนที่กุศลจิตเกิดเนี่ยเวลาศรัทธาคนที่มีศรัทธามากมองตาก็เป็นอีกอย่างนะ คนที่มีความมุ่งมั่นมาก ก็มีแววตาออกอย่างคนที่มีสติก็มีแววตาอีกอย่างหนึ่งไอ้คนที่มีสมาธิตั้งมั่นแววตาก็ออกมาอย่างหนึ่งคนที่ปัญญาเฉียบแหลมเป็น แววตาก็อย่างหนึ่งแสดงพวกเราไม่เคยสังเกตเลยเนี่ย อ้าวอยากจะรู้ไหมว่าพอมองตาปุ๊บเนี่ยเวลาอาจารย์มองตาพวกเราปุ๊บเนี่ยอาจารย์คิดยังไง
ก็น่าอนุเคราะห์เลย
เห็นตาแล้วอาจารย์คิดยังไง
ปัญหาอีกแล้ว
อาจารย์จะคิดบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีกลับไปมีตาอย่างนั้นอีกเลย เบื่อเต็มทนแล้วไอ้ตาแบบเนี้ย เราคิดอย่างนี้จริงๆไม่อยากกลับไปมีตาแบบนี้อีก มันเป็นอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเวลาเราไปกำหนดแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติมากๆเราก็จะรู้จักตาของมนุษย์ ไม่ต่างกัน นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่รู้จักตาเราก็จะหลงในตา ไม่รู้จักหูเราก็ไปหลงในหู ไม่รู้จักจมูกก็ไปหลงในจมูกไม่รู้จักปากจากลิ้นก็จะไปหลงในปากในลิ้น ไม่รู้จักกายก็จะไปหลงในกายไม่รู้จักใจก็ไปหลงในใจ มันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลงจริงๆนะไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยที่เรามาเรียนเรื่องวัตถุกันเนี่ยเพราะเราจะต้องต่อไปเราจะได้ฉลาดในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เข้าใจยัง มันเป็นอย่างนี้ ก็อยากให้พวกเราได้ มองตาแล้ว รู้ใจอ่ะ เข้าใจไหมมองตาแล้วรู้ใจอ่ะ มองตาว่ารู้ว่าท่านผู้นี้มีใจคิดยังไงใจมีราคะ ปราศจากราคะมีโทสะหรือปราศจากโทสะมีโมหะหรือปราศจากโมหะ หดหู่หรือฟุ้งซ่าน มองเห็นตาแล้วรู้ใจอ่ะอยากให้เราได้อย่างนั้นมันจะได้มีจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานกันมั้งเข้าใจไหม เข้าใจ ให้ตอนนี้มองตาปั๊บอ่ะบางคนนะหน้า แววตาเป็นหน้าต่างของดวงใจว่างั้น พอมองตาปุ๊บไปรักตาเขาเลยเสร็จเลยงานนี้ ใช่ไหมนี่ก็เรียกมองตาแล้วไม่รู้ใจ งั้นถ้ามองตาแล้วรู้ใจ แปลว่ารู้เลยว่าท่านผู้นี้กำลังเกิดความกำหนัดอยู่ ท่านผู้นี้กำลังเกิดความขัดเคืองอยู่ท่านผู้นี้กำลังเกิดความมัวเมาอยู่ท่านผู้นี้กำลังเกิดความลุ่มหลงหรือท่านผู้นี้ไม่ได้กำหนัดขัดเคืองไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงถ้าอย่างนี้เขาเรียกมองตาแล้วฉลาดรู้ใจ อยากให้พวกเราเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> ทีนี้ก็เริ่มจะปลอดภัย ยอมตอกมองตารู้ใจยัง <laughs> ยังไม่รู้ หมอเที่ยวอยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้มากตอนนี้มองตาแล้วรู้ใจยัง ยัง แล้วทีนี้เวลาคำพูดเนี่ยมันก็รู้ไม่รู้ไม่ได้อีกใช่ไหม เวลามนุษย์พูดออกมาเนี่ย ถ้าเรารู้ใจเขาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วเขาพูดมาด้วยใจที่มีราคะโทสะโมหะหรือปราศจากราคะโทสะโมหะใช่ไหม โหการศึกษาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยต่อไปมันจะรู้ขนาดนั้นนะเนาะ อยากรู้ไหมเล่า รู้ไปรู้มาเดี๋ยวคนกลัว ไม่ได้เลย อ้าว ต่อ ตอนนี้ ตามวัตถุไปได้แล้วนะแปลว่าไม่ใช่รู้แค่จักขุวัตถุโสตวัตถุฆานวัตถุชิวหาวัตถุกายวัตถุ ต้องไปรู้องค์ประกอบของวัตถุเหล่านั้นด้วย ไอ้ตรงนี้ท่านทั้งหลายต้องตามสืบค้นด้วยนะ เวลาในการที่เราจะ มนสิการกันจริงๆมันจะเยอะไป แต่เพราะเรามีภาระที่จะต้องรู้เรื่องอื่นอีก ตอนนี้เมื่อรู้วัตถุ 6แปลว่ารู้รูปธรรมหรือนามธรรม รูปธรรมหรือนามธรรมรูปธรรมเมื่อรู้จากรูปธรรมแล้วซึ่งเป็นรูปขันธ์แล้วเมื่อรู้วัตถุทั้ง6แล้วก็ต้องไปรู้ตัวรูปที่วัตถุเหล่านั้นอาศัยด้วยก็คือไปรู้ตัวแม่ของเขาก็คือมหาพุทธรูปนั่นแหละ เมื่อรู้มหาพุทธรูปเขาเรียกว่ารู้กรัชกายทั้งหมดเลยนะกรัชกายทั้งหมดเลยที่เป็นตัวมหาพุทธรูปและอุปาทายรูปรู้ทั้งหมดแล้ว อันนี้เป็นอารมณ์ของสติปัฏฐานนะที่เราจะเรียนรู้กันนะนี่เป็นอารมณ์ของสติปัฏฐาน ฉะนั้นการเรียนรู้ด้วยการมนสิการใส่ใจก็ระลึกแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปในตนเองว่าตอนนี้พอพูดเรื่องจักขุวัตถุแล้วก็มนสิการถึงตัวจักขุวัตถุแล้วก็มหาพุทธรูปที่เป็นที่อาศัยกับจักขุวัตถุด้วยเนี่ยอย่างนี้ชื่อว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยได้ฟังไปด้วยมนสิการไปด้วยใส่ใจไปด้วยจะเกิดความเข้าใจชัดขึ้น ไม่ใช่เรียนลอยๆลอยๆโดยไม่ได้กำหนดรู้ไปด้วยนะอย่างนี้นะอันนี้ไม่นิยม ประการต่อมาเมื่อรู้จักวัตถุแล้วองค์ประกอบองคาพยพที่อยู่ใกล้จักขุวัตถุมันก็ต้องมีตัว กายทัศกกราบใช่ไหมก็รู้กายไปด้วยกายวัตถุอยู่ด้วย เห็นไหมกายวัตถุเป็นที่อาศัยของกายวิญญาณก็อยู่ใกล้กันกับตัว จักขุญญาณนั่นแหละ จักขุญญาณอาศัยตัวจักขุวัตถุแต่กายวิญญาณอาศัยกายวัตถุเห็นไหมอยู่ติดชิดกันเลยนะ ชิดกันเลยนะ นั้นอยู่ติดชิดกันเลยเพราะว่าในกลางตาดำเนี่ยถ้าเอาตัวเข็มทิ่มเข้าไปในกลางตาดำเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทันทีแหละ อันนี้บ่งบอกให้เห็นว่ามันมีกายวัตถุอยู่ติดกันกับจักขุวัตถุเกิดดับสืบต่อตลอดเวลาด้วยเพราะแผ่น พื้นที่ของกายวัตถุเนี่ยหรือกายประสาทเนี่ยเยอะมากเยอะกว่าวัตถุตัวอื่น จักขุวัตถุอยู่แค่ตรงกลางตาดำแต่กายวัตถุเนี่ยหรือกายประสาทเนี่ยอยู่เต็มไปหมด ทีนี้ในโสตวัตถุโสตประสาท อยู่ติดกันกับโสตประสาทโสตวัตถุเนี่ยก็มีตัวกายวัตถุไหม มีกายวัตถุคือกายวิญญาณอาศัยด้วย นะกายวิญญาณอาศัยด้วยโอเคนะ และมีตัวชีวิตด้วยไหม ชีวิตตนวกกราบด้วยใช่ไหม และมีอะไรอีกวัตถุทัศกกลาบมาอาศัยตรงหูไหม ไม่เลยอยู่ห่างกันมากเลย ห่างกี่คืบ